สวัสดีครับทุกคน เย็นนี้นะครับหลังจากเลิกงานเนาะก็มาโผล่ที่หาดจอมเทียนนะครับ เราพามาดูบรรยากาศหาดจอมเทียนเนาะท้องฟ้าสวยเหมือนเดิมเนาะเป็นสีฟ้าฟ้า ก้อนเมฆขาวๆนะตะวันใกล้ลับขอบฟ้านะครับเพื่อนๆ หาดจอมเทียน จุดตรงนี้ก็เป็นจุดอ่า ตลาด เขาเรียกอะไรวะตลาดไอ้รัสเซียเนาะ อ่าเป็นจุดตลาดรัสเซียตรงที่อ่า สนามกีฬาชายหาดเนาะตรงนี้จะเป็นสนามกีฬาชายหาดตอนนี้นะเพื่อนๆดูคอนโดนี้เสร็จแล้วนะสวยมากเลยอ่ะ นี่คอนโด คอนโดขึ้นกันมาเป็นดอกเห็ดเลยนะสำหรับเมืองพัทยา นี่ภาพตรงนี้เนาะ มีคอนโดออกแบบสวยๆเลยแล้วก็คอนโดนี้ก็กำลังจะสร้างเนาะ กำกำลังสร้าง อยู่ ถนนริมหาด จอมเทียนเลยนะครับ อืม แล้วก็คอนโดข้างหลังสองตึกสองตึกข้างหลังก็จะเป็นคอนโดที่อยู่ติด สายสองจอมเทียนนะเพื่อนๆเพราะถนนเส้นริมทะเลเขาเรียกว่าสายหนึ่งจอมเทียนนะ นี่คือบรรยากาศหาดจอมเทียนในตอนเย็นๆนะเพื่อนๆ ดูตะวันจะตกทะเลตะวันจะตกทะเลเนาะ คนคึกคืนคึกคักอยู่นะดูดิ นี่เป็นวันธรรมดานะเพื่อนๆเราก็เพิ่งเลิกงานแล้วก็ เลยมาเก็บบรรยากาศ ในตอนเย็นๆของหาดจอมเทียนเพราะไม่ได้มาหาดจอมเทียนก็สักพักหนึ่งแล้วเนาะช่วงตรงนี้หาดเขายังไม่ได้ ไม่ได้แบบถมทะเลไม่ได้ถมทรายนะมันก็เลยยังเป็น คือ เขาถมไปช่วงหนึ่งนานละมันก็เลย ต้องถมต่ออีกรอบหนึ่งนะ แต่ตรงนี้ก็คือ ยัง มีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูงอยู่นะ แต่ถ้าเป็นปลายหาดตรงนู้นเราเห็นรถแมคโครกำลังถมออกไปอีก หลายเมตรเลย ตรงนู้น ตอนเย็นๆเขาก็กำลังจะเก็บเตียงกันแล้วเนาะเก็บร่มเก็บเตียงกันนะ บรรยากาศริมทะเลตอนเย็นๆเนาะ นี่เราก็เลิกงานนะเพื่อนๆ พอเลิกงานเสร็จก็แวะมาเดิน จอมเทียนซะหน่อยสิ เอาในความรู้สึกจริงๆส่วนตัวของเรานะเราชอบฝั่งหาดจอมเทียนมากกว่านะ เพราะหาด Pattaya มัน มันแบบถูก ปรับปรุงตกแต่งเยอะ มากเกินไปมันเลยทำให้แบบรู้สึก ขาดธรรมชาติไปหน่อยเนาะเพราะว่าหาดจอมเทียนเพื่อนๆเห็นไหมมันก็จะยังมีต้นไม้ต้นหูกวางต้นอะไรที่เป็นร่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีชายหาดที่แบบ ที่ยังที่ยังโอเคอยู่ยังยังเหมือนเดิมอยู่เนาะมันก็เลยจะทำให้เรารู้สึก มีความสุขเวลามาเดินที่จอมเทียนนะ หาด Pattaya นะเพื่อนๆถ้าเป็นตอนนี้เนี่ยก็จะนั่งไม่ได้เลยนะตอนกลางวันนะเพราะว่ามันไม่มีต้นไม้ที่แบบเป็นร่มอ่ะ เพราะเขาถมหาดออกไปกว้างเนาะมันก็ทะเลมันก็จะอยู่ไกลออกไปนะตัวนี้ก็จะเป็น อ่าความรู้สึกส่วนตัวนะเพราะว่าแล้วแต่เพื่อนๆนะว่าชอบจุดตรงไหน พอ Pattaya ก็มีหลายหาดเนาะให้สำหรับการเที่ยวชมพักผ่อน สำหรับท่องเที่ยวทางทะเลนะเพื่อนๆ การทำหาดเนี่ยเหนื่อยมากๆนะเพื่อนๆเราเคยทำมา หลายปีละที่เคยทำหาด ตื่นตีห้ามากวาดหาดมา เขี่ยทรายให้เสมอมาปักล่มมากางเตียงนะ แล้วตอนเย็นก็ต้องเก็บเหนื่อยมากเลยนะ
ไม่หันหน้ามาทำไม
เรามองเห็นตรงฝั่งโน้นก็เป็นเกาะล้านนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ตะวันก็ลับขอบฟ้าไปแล้ว แสงสวยงามมากเลยเนาะ สีทอง สีฟ้า น้ำทะเล
แม่พูดได้
นี่ก็มาทำคลิปด้วยมาพักผ่อนด้วยนะเพื่อนๆหลังจากเลิกงานเนาะก็ เออมาทำคลิปเดินเล่นๆพาเพื่อนๆดูบรรยากาศ ยามเย็นๆของหาดจอมเทียนแล้วกันอะไรอย่างนี้เนาะ เนี่ยคนทำเตียงผ้าใบเนาะก็ตอนนี้แดดมันหมดละก็เก็บร่มนะ เก็บร่มแต่เตียงก็กางไว้ก่อนเผื่อมี อ่านักท่องเที่ยวมานั่ง อะไรอย่างนี้เนาะ เป็นการเก็บตกไป ก็โอเคนะคะเพื่อนๆก็พามาดูบรรยากาศหาดจอมเทียนเนาะก็คึกคืนคึกคักอยู่พอสมควรนะสำหรับวันธรรมดาก็มีเด็กๆมีนักท่องเที่ยว เล่นน้ำเนาะนั่งเตียงผ้าใบกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นความคึกคืนคึกคักของ เมืองพัทยาอยู่นะ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่มานะ